นายไม่ชอบเธอแล้วเหรอ
ใช่ ฉันชอบเธอ ฉันชอบเธอมากๆด้วย เธอได้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่ไม่ได้เรื่องอย่างฉัน
ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมยอมแพ้เล่า
ฉันคิดมาดีแล้วล่ะ ให้เธออยู่โดยไม่มีฉันจะดีกว่า